เอาเฮ้ย
แล้วผมอยู่ทีมไหนเนี่ยฝากพี่อยู่กับอยุธยาม้าเล็กเหรอ
อ้าว ไอ้บ้า
อยู่กับแกนอยุธยา
นนท์ไอ้ห่า ใครฆ่ากูวะ ยังไม่เล่นเมื่อกี้ กำลังส่องเฟซอยู่เลย ศูนย์สองเลยเป็นไงล่ะ คนหาห้อง ไม่แหลกด้วยเออไม่แหลกก็ไม่แหลกก็ดีละ แต่ไม่แหลกไม่ว่าในหัวคุณมีเรื่อง กำลังนั่งส่องเฟซเลย
เฮ้ยผมตอบผิดอีกแล้วเนี่ย
ใช่พี่ ที เอส ที เอส แหลกแหลกมาแบบนี้พี่สนใจปะสนใจปะ สนใจปะพี่สนใจปะสนใจปะเดี๋ยวผมแล้วพี่ตามมาเดี๋ยวเปิดให้ไอ้เหี้ยเราสุดหมด ฮะ
ผมไประเบิด
อืมมันช่วยให้คนแหลกๆได้นะพี่นะ แต่ไอ้พวกในกากาอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น ไอ้เหี้ย อันเดียวเข้าหัวมึงจะแม่นไหมปะวะ อ้าว โดนพลาดอีก เอ้ยนอนเย็นเว้ยเฮ้ย อ่ารู้มีบาเลตเล่นใหญ่เลยนะมึงเดี๋ยวกูยึดดักคือ อะไรปาระเบิดมาทำไมออกมาดิ
ปาผมจะบอกว่าผมปาระเบิดควันไป
ไปไหนละไปไหนละไอ้นี่อย่าเสือกดิไอ้สัตว์จะยิงตัวหลัง ไอ้เหี้ยระเบิดกระสุน โอ้ย อร่อยพี่อร่อยวะระเบิดอร่อยวะ หวานต๊อหวานต๊อเลย โอ้โห
โอ้ยจอมไม่ยิงไปแข่งเขาอีกแล้ว
ทางนู้นแม่งสงครามว่ะเปลี่ยนทางเลยกูไม่ไหวแล้ว
อาเบิร์ดบูนอาเบิร์ดตัวสองดอกสี่จุดเรียมดาวขั้นหนึ่งดาวสิบสอง
โอ้โหหน่วยซุ่มยิงนี่หว่า
โอ้โดนดักน็อก อย่างนี้ต้องเอาทีมแข่งแล้วล่ะ
ซุ่มยิงเหรอซุ่มยิงเหรอ เปล่า ผมนี่ อุ้ยพี่พี่หนูตั้งหลายตัวหนูได้อ้อมหลังเลยอ่ะอ้อมเลยอ่ะวิ่งอ้อมเลยอ่ะ โอ้เปล่า ผมนี่วิ่งอ้อมมาหาพี่เลยจริงเห็นที่อยู่กลางเหรอ ไอ้เชี่ยนี่แม่นจังหวะนะเดี๋ยวก็หมดทุกนัดเลยไอ้สัตว์
อยุธยานะ
อืม
อืมอยุธยาแคนโหดนะพี่ผมไปเล่นมาบ่อยแล้ว
อืมไม่รู้ไม่เคยเจอ
ก็นั้นไงก็พี่พี่บ๊อบบี้อ่ะ
ฮะ
พี่บ๊อบบี้
กินแล้วพอ ใครอ่ะ
พี่บ๊อบบี้
Double kill. Triple kill.
Fire in the hole!
ข้างหน้าไปโดนไปโดนข้างหลัง
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
อืมแม่งเอ้ย เออลุมมันลุมมันเออโหโคตรสะใจเวลาเวลาเล่นโดนโดนลุมอ่ะ อ้าวเวน
อร่อย
นนท์ว่าไงนนท์
อืมพี่นนท์อยู่ฐานเรา
อืม อ่าผมรักเพื่อนพี่ผมรักเพื่อนผมเป็นคนรักเพื่อนไงพี่ เออ โอ้ธรรมดาใครก็พูดอย่างเงี้ยพี่ว่าโน่มึงที่สุดยอดในใจมึงที่สุดยอดจริงๆยอมรับใจมึงเลยอย่างเงี้ย ชินแล้วพี่เราพูดอย่างนี้ชินแล้ว
ไอ้สามซิลเนมโปรมองเนี่ย
โอ้
เก็บสามแม่งเลยแล้วต่อไปเราก็ต้องอ้อม หมั่นไส้
เอาเบิร์ด
มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ซุ่มซุ่มดีนักหรออุ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้แค่กระโดดปาระเบิดไม่ยังตาย อ๋อ ไอ้สัตว์ไอ้ตัวเข้าถังไอ้เหี้ย ทำให้กูตาย โอ้โห
Red team win.
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ ไอ้ก่อนไอ้ก่อนแพ้นี่เรากะอ้อมหลังใช่ไหมพี่ พวกถือ